สวัสดีตอนเช้าๆครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพาไปยาม กับดักหนูครับ เป็นกับดักเหล็กครับ กับเหล็กครับ ผมใส่ไว้ประมาณ สิบสามอันครับ ไปเบิ่งกันครับว่าสิได้บ่มื้อนี้ ไปครับ ไม้ก็เป็นไม้ข้างสานะครับ ใส่ไว้ริมสาครับ ไปเบิ่งครับว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับ ไปครับ หมายข้างสาครับ เบิ่งว่าสิได้จักตัวบ่ครับมื้อนี้ เบิ่งหลังแรกครับ เอา หลังแรกเป็นจั่งใดครับ อืม ลั่นครับ ลั่นแต่บ่ถูกครับผม นี่ครับ ขออนุญาตใส่ก่อนครับ ไปครับ หลังต่อไปครับผม หลังแรกลั่นเปล่าครับ <coughs> บ่ถูกครับ หลังแรก หลังต่อไปครับ หนูก็เริ่มฉลาดแล้วครับ หนูทุกมื้อ ฉลาดครับ บ่ค่อยได้ง่ายๆนะครับ หนูก็เลย ครับ หลังต่อไปครับผม มึงว่าสิได้บ่มื้อนี้ ไปลุ้นกันครับ หลังนี้เป็นจั่งใดครับ เอา กับดักหายครับผม มึงครับ อือฮึ นะครับ ได้มาแล้วครับตัวนึงครับ อือ อิหยังว่ามากินครับเนี่ย พี่น้องครับ <coughs> เป็นหอยกัดครับ บ่รู้ว่ามันตัวหยังครับมากัดกินครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ไปครับ หลังต่อไปครับผม ได้มาแล้วครับตัวหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าตัวยังมากินครับ อาจจะเป็นพังพอนครับ พังพอนครับมากินมันครับ ไปครับหลังต่อไป โอ้มันมีลมนะครับมีลมจักหน่อยครับมัน นะครับ เป็นหลังต่อไปครับ โอ้หนาวพี่น้อง อากาศเริ่มหนาวครับเย็นไปครับอากาศ อุดรนี่ก็หนาวครับครับอุดร ที่ผมมาก็มาแล้วครับ มาผมเองครับ ไปมน ต่อไปครับ โอ้มีน้ำจักหน่อยครับ โอ้เย็นครับ น้ำเป็นไง โอ้เดี๋ยวถือครับตัวนึงครับ ถืออยู่ครับ ตัวหนึ่งของขาวอีกครับ อืม มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่งครับ นี่ครับ ครับผม หนูขาวครับแต่ตัวใหญ่อยู่ครับ ขออนุญาตเก็บครับ ให้ครับหลังต่อไปครับผม ได้มา สองตัวแล้วครับ เบิ่งหลังต่อไปครับ หลังนี้เป็นยังไง หลังนี้ยังคือเก่าเลยครับ ยังบ่ถือครับหลัง นะครับหลังต่อไปครับ ใส่หมายข้างซ้ายครับหมายหกครับ ค่อนข้างจะหก คนก็หาหลายเลยครับหนูครับ ทางอุดรนี่ก็อยากหายากแหน่จักหน่อยครับ บางคนก็มาสั่นตอกครับยามมื้อคืนครับ สั่นตอกครับบางคนก็แอ้วครับ แอ้วแหน่ใส่บ่วงแหน่ครับ เบิ่งหลังนี้ครับโอ้หลังนี้ก็ถืกครับ เห็นบ่ครับ ถืกครับผม นี่ครับ มาสามตัวแล้วครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ หลังต่อไปครับผม ได้มาสามตัวแล้วครับ ใหม่ต่อไปครับ อยากพกจักหน่อยนะครับ ทางหน่อย หลังนี้ครับเป็นจั่งใดหลัง อ๋อหลังนี้ยังครับ ยังบ่มากินครับหลังนี้ ไปครับหลังต่อไป โอ้หนาว เบิ่งหลังนี้ครับ เดี๋ยวหลังนี้ หลังนี้ยังคือเก่าเด้อครับ ยังมียังมากิน ไปครับหลังต่อไป โอ้หลังนี้มีฮอยกินครับ แต่บ่ถืกครับหลังนี้ครับ มีฮอยมากินอยู่ครับ ไปครับหลังต่อไป หลังนี้เป็นจั่งใด หลังนี้ครับ หลังนี้ก็ยังครับ เห็นบ่ครับ ยังคือเก่าอยู่ครับ ไปครับเห็นหลังต่อไปครับ อันนี้ครับผม โอ้ หนาวครับ โอ้หนาวหนาว เบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้ยังคือเก่าอยู่ครับ โอ้ ตรงมาลงมากินเลยวะ ไปครับไปหลังต่อไปครับ หลังใส่ใส่นอนหลัง อ๋อนี่ครับโอ้ ลั่นอยู่ครับแต่บ่ถือครับผม เห็นบ่ครับ โอ้ถือบ่ครับ อืมถือครับผม <laughs> โอ้ตัวน้อยครับ ขออนุญาตเก็บครับ นะครับไปเบื้องหลังต่อไปครับผม ได้อยู่ครับถืออยู่ครับ แต่เป็นหนูขาวน้อยครับ หลังต่อไป หลังนี้ผมจะใส่บ่ครับ หลังที่ผมใส่คำนะครับตอน ตอนใส่ผมไม่ได้ถ่ายครับ คำครับ หลังนี้ก็ถือครับผม นี่ครับ อืมไหนมาแล้วครับเป็นหนูขาวอีกครับ มาอีกครับเพิ่มอีก ไปครับไปเบื้องหลังต่อไปครับผม หลังนึงครับหลังสุดท้ายครับ มาเบิ่งกันครับ หลังสุดท้ายที่ได้บ่ครับ ตับผมมีสิบสามอันครับผม เป็นมาลุ้นกันหลังสุดท้ายครับ ใส่นอกกัน โอ้ลั่นครับหลัง ลั่นครับผม ลั่นจะบ่ถือเด้อ นี่ครับ หอยลั่นครับผม แต่บ่ถือครับ พลาดครับลั่นเปล่าครับ สงสัยอาจจะเป็นหนูใหญ่นะครับ หนูใหญ่ครับหัวมันใหญ่ครับมันเลยบ่ถือครับ นะครับ หมดแล้วครับครับผมเบิดแค่นี้ครับ อาจจะเป็นหนูใหญ่ครับหลังนี่เพราะว่ามันบ่ถือ เป็นหนูพุกใหญ่ครับ ส่วนมากกับเหล็กอัน ตัวนี้ครับมันอาจจะบ่ถูกหนูใหญ่ครับ ถ้าเป็นหนูห้องขาวหรือว่า กระรอกกระแตอาจจะถูกดีครับ นะครับมาสรุปผลผลงานกันครับผม สรุปผลงานกันครับมาที่ได้ยักตัว มัน ครับผมครับสรุปผลงานครับ หนึ่งครับหนึ่งตัวสองสามสี่ เช้านี้ได้ห้าตัวครับผม ครับ ผลงานกับดัก สิบสามอันครับได้ให้ได้มาห้าตัวครับผม เดี๋ยวบ่าวอีสานก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องบ่าวอีสานหากินครับผม เช้านี้บ่าวอีสานก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ